สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อค่ะกินข้าวกับแม่น้อยนะคะกินกับอีหยัง ปลานิลต้มใบบักขามอ่อนพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่พุ่นนะใบบักขามอ่อน หน้าเจี๊ยะบ่จ้า นานๆยังสิไปพ้อใบบักขามอ่อนเนาะพี่น้อง เฮ้ยหอม คนอวดรวยอยู่บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างกินยั่วๆตัวพี่น้องบัดนี้ เฮาก็สิมากินปลานิลยั่วยั่ว แซ่บนัวในสูตรของแม่ไหย่น้อยบ่เว้าหลายใหญ่ห่างค่ะตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะ อุ้ยข้าวก็ร้อนแกงก็ร้อน อืมสุดยอด คันเมืองลาวเพิ่นใส่ผักในแกง หรือว่าเพิ่นกินกับปุ่นเนาะเพิ่นเอิ้นผักว่าเหยื่อพี่น้อง ตักเหยื่อออกก่อน อุ้ยสมแซ่บโชคดีลางเทื่อไปซื้อฮู้บ่ไปซื้อในอันเวลาใบบักขามมาจากเมืองไทยหั้นนะ ลางเทื่อมันบ่ได้ใบบักขามส้มค่ะมันเป็นใบบักขามหวาน เวลาเฮามาแกงแล้วมันก็บ่ได้รสชาติปานใดแต่ว่ามันได้อัน ความหอมได้กลิ่นอายอยู่แต่ว่าเฮาต้องเติม บางคนก็สิเติมเป็นน้ำมะขามเปียก ลางคนก็สิเติมเป็นน้ำมะนาวแต่ว่าแม่น้อยว่าคันเฮาได้ใบบักขามหวานนี่เฮาต้องเติมน้ำมะนาวมันสิแซ่บ วันนี้พอดีเป๊ะเลย ถือใบบักขามส้มจวดขนาด บ่ต้องมีแจ่วเลย อืม ต้มเองกินเองนักเลงพอข่าอ่อนนะจ๊ะ ข่าอ่อนกันมันก็แก่คือเก่าล่ะพี่น้อง อย่าว่ามันบ่นั่นเด้อกลางปลานิลนี่ก็ ตัวอันตราย ใบบักขาม โอ้ยมีแห้ง กินบ่หมดดอก ซื้อปลานิลมาแพ็คหนึ่งสี่ตอนเดี๋ยวนี้ปลานิลร้านแขก เขามีแบบ หั่นเป็นชิ้นขายแล้วไม่ต้องเอาหัวมันก็ได้นะคะ แม่แม่นั่นก็บ่ฮู้ดอกแม่พินพาไปแม่พินบอกก็เลยได้ซื้อแม่พินว่าไปเอามาแล้วนะพี่เอาผ้ากูไปดูว่ะ อืม กลางปาก คงเลยนะ
Ja, jag ska börja lite.
อืม เป็นไงหิว แล้วก็โอกัน แล้วต้มมักกะโรนี ยับให้เพราะว่า นั่งตันประตู เพิ่นกินมักกะโรนีกับอัน ลูกชิ้น เพราะว่าพ่อใหญ่เฮ็ดแก้วมาแล้วบัดนี้มันอักเสบเดี๋ยวกลับไปหาหมอใหม่หมู่บ้านนะคะหมอเลยให้กินของนิ่มๆ อย่าเพิ่งเคี้ยวอะไรที่มันแบบแข็งมาสั่น นะ
Ja, jag kan.
วันหน่อยต้องแบ่งพื้นที่กันพี่น้องเอ้ย ถ้าชอบลูกโดดก็นี่เลยพริกทอด ช่วยคุณได้ ใบมะขามถึกใจครับ รอบหน้ามันสิเป็นจังซี่บ่น้อใบมะขาม ซื้อมาตำแจ่วบักขามแกงแจ่วใบบักขาม กินกับหนึ่งปลาแซ่บเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวสิซื้อมาเฮ็ดให้เบิ่งเมนู ตำแจ่วใบบักขามอ่อนกินกับหนึ่งปลา หมดอยู่หันความแซ่บ ชัดโบราณนะ แน่แน่ละครูคาคาแฟ่
Ja, det
ปัญหาลูกศิษย์ ใส่ลูกโดดแล้วก็ใบบักขามพี่น้อย อือหือ
Ja, vet du.
Du kan ta, du kan säga till mig.
Ja, det går fort det här.
อืม บอกเราว่ากันสิอบ ก่อนสิอุ่นก็บอกคอยก็สิยับออก คันบ่ได้เฮ็ดงานก็ มีเวลาไปสรรหาอาหารแปลกๆมาเฮ็ดสู่พี่น้องกิน อ๋อแซ่บ มันสิส้มใบมะขามแซ่บแล้วบัดเนียน ส้มใบมะขามอ่อนพอนวลๆบัดมาถือใบมาถือมะเขือเทศแห้งแซ่บพี่น้อง อืม ต้มไก่ก็แซ่บพี่น้อง ใบมะขามอ่อน ความรู้สึกฝันนั่งกินอยู่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ได้ฟิลขนาด เอาบักพริกมาอีกหนึ่งตอนสิ โอ้ย แซ่บ <laughs> ทอฟิล์มว่ะวราพรตาว่าอยากตะกอด <laughs> พ่อใหญ่มาว่าหยังว่าซั่นข้อยบอกว่ามันแซ่บข้อยว่ามันแซ่บข้อยถ่ายคลิป ว่ามันเบิ่งก้างดีแล้วก็ยังโผล่มาอยู่พี่น้อง ลาบปลานิลใส่ มดแดงเนาะ คั่นมดแดง เอาปลานิลขึ้นจากหนองน้ำใหม่ๆไหมพี่น้อง เจ้ากลางแล้วค่ะมื้อนี้ขนาดปากนิ่นได้เนี่ย โอ้ยนี่ตอนขา อืม นี่ใจได้พี่น้อง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคันเห็น คันมีมาอีกสิซื้อมาตำแจ่วแล้วก็สิซื้อปลานิลมานึ่ง ช่างเด้ขัดอารมณ์เด้ ต่างก็ได้ ผู้เฒ่ามากเด้ผู้เฒ่าสมัยก่อน ต้มปลาใส่บักขามแต่ว่าเพิ่นสิบ่ใส่พริกในน้ำต้ม เพิ่นจะเอาพริกป่น ก้อยน้ำปลาผงชูรสแล้วก็บีบบักนาว แล้วจะเป็นแจ่ว แซ่บไปอีกแบบแบบนั้นก็ได้ แบบว่าผู้ใดมักเผ็ดก็ จุแจ่วเอาหั้นนะ เอ้า ก็จะได้ยินเสียงพลุไว้ค่ะ ค่ะ อืม เสียงพลุ ตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่ ซื้อของขวัญปีใหม่แล้วบ่พี่น้อง เมื่อยามบ้านอยู่บ่ปีนี้ ปีนี้คือสิบ่อู้ฟู่ปานใดดอกเนาะเมืองนอกก็คือกันแหละ โควโควิด มื้อนั้นเบิ่ง หมอลำนกน้อยได้ยินนั่นนุ่มโจเพิ่นเว้าว่า ว่าแต่สิอั่นหันใจโล่งโควิดก็มารอบสองอีก แฮ่งลุ้นอยู่เนาะ เดี๋ยวสิว่าล็อกดาวน์อีกเถาะ อย่าสิว่าอย่าสิว่าเถาะขออีกแน่ตอนบักพริก ยำพริกทอดลงไปนั่นมันหอมเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องยังมีเมนูกินให้พี่น้องเบิ่งอีกหลายเมนูอยู่มื้อนี้ ได้มาอีกหลายเมนูอยู่นะคะจะค่อยๆทยอยทยอย อ้วนกับเสือตาย <laughs> สู้ตายสู้ตาย ตักเนื้อพี่น้องมาเป็นพัก คุณต้องค้นกระถาสถานที่สิเอาอัน อุ่น อัน ลูกชิ้นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเศร้าแล้วล่ะ เดี๋ยวสินั่งกินทางฟังทางนั้นสิยับให้เล่านะคะ มันเกะกะทางกัน ขออนุญาตปิดคลิปกันเด้อพี่น้อง เอาซ้ำหนึ่งสักก่อนเนาะ ขันใหญ่แล้วมันกินบ่แซ่บตัวมันเคิกข้าเขา เดี๋ยว นับเพียงนับฟังเป็นก่อนค่ะ เดี๋ยวไม่ได้ไปขอไปนั่งกินต่อฟังข้างนั้นนะคะเดี๋ยวเราเสียใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ